มิตรมึงมาทำอะไรที่นี่นี่ที่ที่จังหวัดระยองมึงทำอะไร
พี่อะพาผมมาทำอะไรที่นี่
เราอยู่ที่ไหน
ระยองครับ
กูรู้แล้วอยู่ระยองเมื่อกี้กูเพิ่งพูดนี่อะไร
ห้าง Passion นะ
จะบอกว่าวันนี้มาตามหาใครรู้ไหมใครคนอยู่ในถ้ำ
เทพ
เทพนั่นเองครับเทพอยู่ในถ้ำแต่มาเปิดร้านที่นะครับผม Passion หรือแหลมทองนั่นเองครับผมแหลมทองเพิ่งขับรถมาถึงมัดหมาดเลยนะจะบอกว่านะมาถึงปุ๊บฟ้ามืดทันทีแต่ว่าเขายังเปิดร้านอยู่แล้วเขาเพิ่งเปิดร้านที่นี่ด้วยสมิธไปยัง
ไป
รู้จักว่าคนนี้คือใครบอกก่อนมึงรู้มึงรู้จักปะไม่รู้จัก
ใช่
มึงอีกแล้วไอ้ที่มึงรู้จักได้ไงวะโคตรดังเลยคนนี้เดี๋ยวไปเจอเขาข้างในเลยเขารออยู่ปะนี่ไงมึงรู้จักเขายังนี่อยู่นี่เห็นยังป้ายมึงดูป้ายเขาคืออาจารย์เอี้ยงนั่นเองครับอาจารย์เอี้ยงในตำนานนะครับคนนี้ครับคือคนที่แกะ iPhone สิบหก Pro Max นะครับเป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับไม่ได้แกะกล่องนะไม่ใช่แกะรีวิวนะสมิธเขาทำอะไร
แกะเครื่องครับ
แกะเครื่องเอี้ยงอะไรเขายก ซี พี ยู ไอ้ฮะ
อ๋อ
เขายก ซี พี ยู แล้วก็วางใหม่แล้วก็ติดตอนนั้นครับอุปกรณ์ยังไม่ค่อยมีเลย
ครับ
นะครับณวันแรกที่อกที่ที่เปิดตัวใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับ
คลิปนี้กระฉ่อนมากๆครับผมนะไปดูในช่องได้แต่ตอนนี้ไปทักทายเขาก่อนเลยอาจารย์สวัสดีครับอ่า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมนะครับอาจารย์เอี้ยงนี่ครับหรือว่าเอี้ยงโมบายนี่ครับอาจารย์ผมถามหน่อยปกติอยู่ในถ้ำหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ผมรู้ว่าสาขาแรกของอาจารย์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะสาขาแรก
จันทบุรีครับตลาดจตุจักรครับ
ตลาดจตุจักรข้างๆห้างเลยนะ
โรบินสันครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ในห้างนี้
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหน
ชั้นสองไปดูครับ
อ่าไปผมอยากรู้ว่าที่สาขาเนี้ยหรือที่จันทบุรีเนี่ยทำอะไรปุ๊บเนี่ยลูกค้ารอรับได้เลยบริการอะไรบ้าง
ก็มีเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตซ่อมบอร์ดประมาณนี้ครับรอรับได้เลย
เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตซ่อมบอร์ดคือเปลี่ยนทุกอย่างนั่นแหละ
ครับผม
มันครอบคลุมหมดแล้วอาจารย์
<laughs>
แล้วอาจารย์ทำอะไรได้บ้างครับสำหรับพวกตระกูล Apple น่ะทำอะไรได้บ้าง
ผมก็ซ่อมบอร์ด MacBook อ่า iPhone iPad Apple Watch AirPods
MacBook iPhone iPad Apple Watch AirPods
ครับ
หมดทุกอย่างแล้วอาจารย์
ยัง
นะยังเหลืออะไร
ปากกา
อ๋อปากกา pencil
ใช่ครับ pencil ไม่ทำ
ไม่ต้องทำหรอกอาจารย์มันแท่งมีกี่บาทนะเอาว่าครอบคลุมทั้งหมดเลยแล้วกัน
<laughs> ครับผม
นะครับได้แต่ซ่อมอย่างเดียวหรือเปล่า
โอ้ที่ร้านมีขายด้วยครับ
มีขายด้วย
ใช่ครับมือหนึ่งมือสองสดได้ผ่อนได้ครับ
สดได้ผ่อนได้ด้วย
ครับผม
ไอ้ที่บอกว่าบัตรประชาชนมีเดียวเปล่ามาปุ๊บแล้วไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบหลักฐานอะไรเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับไม่ต้อง statement ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับ
มาลูกค้ามาเนี่ยอยากได้เครื่องเลยอ่ะได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วต้อง
มี
ต้องมาหน้าร้านเท่านั้นปะ
ก็มีออนไลน์ได้ครับ
ออนไลน์ได้ด้วย
ใช่ครับผม
เฮ้ยมีสองสามเครื่องให้เลือกหรือเปล่ามีเยอะหรือเปล่า
โอ้โหเครื่องเต็มตู้ครับร้อย
เพราะเดี๋ยว <laughs> ออก
เกือบสองร้อยตัว
โอ้โหเดี๋ยวออกคลิปไปเดี๋ยวคนเข้ามาเนี่ยไม่มีเครื่องให้
มี
ช่องโดนนะ
มีผมซ่อนไว้ที่บ้านอีกเยอะ
ซ่อมให้มาอีกเยอะด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยน่าสนใจว่ะเอาว่านะครบวงจร
ใช่ครับ
ซ่อมขาย
ครับ
ผ่อน
ครับ
รับซื้อไหม
รับครับ
รับซื้อด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห แปลว่าร้านนี้แบบว่าแบบเต็มระบบแล้วตอนนี้
เต็มครับเต็มครับ
เพราะว่าจริงๆทดสอบจากสาขาแรกมาแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ก็คือ เฮ้ย สว่างวาบเลยจานนะครับ นั่นเปล่าร้านจาน
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ารอป้ายอยู่ครับ
รอป้ายอยู่
ใช่ครับ ตรงนี้เปิดมาประมาณห้าวันแล้วครับ
นี่เพิ่งห้าวันเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
พระเจ้า
นี่นี่นี่
เหมือนเปิดมาเป็นปีเลยอะครบระบบขนาดนี้
ใช่ครับสาย คุณคุณไหม
เฮ้ย
สายชาร์จสายชาร์จคุณคุณไหม
สายชาร์จ HoukandBank
อ่าเห็นไหมนี่
นะครับ
tagline ครับ tagline
เจ๋งว่ะ
อ่า
บอก location นิดนึงจานสำหรับคนที่เพิ่งมาห้าง Passion หรือแหลมทองเนี่ยจานมาหาร้านจานยากไหม
อ๋อ ได้ไม่ยากเลยครับขึ้นมาชั้นสอง
ครับ
หน้าบิ๊กซีครับฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีเลย
อ๋อ เจอบิ๊กซีเจอร้านจาน
ใช่ครับหรือว่าจะขึ้นบันไดกลางห้างนะครับขึ้นมาปุ๊บเลี้ยวขวาก็เจอเลย
หัวบันได
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่กลางห้าง นี่คือกลางห้างใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เลย
อ่า
เฮ้ย แต่ว่าร้านจานนี่ดีนะ คือมาซ่อมเครื่อง มาซื้อนู่นนี่นั่น สามารถมาแวะทำอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ครับ
ครบระบบเลย
ดูหนังฟังเพลงตีน้อยก็มีข้างบน
โอ้ยทุกคนดูเครื่อง เต็มระบบจริงๆครับผม เอ้ย ไอ้นี่จานผมถามหน่อย ไอ้นี่ mock up ปะเนี่ย ของปลอมปะเนี่ย
เฮ้ยป๊อปเอามาตั้งให้เปลืองตู้ทำไม
อ๋อ
ของแท้
ของแท้
ใช่ครับ
มีเกือบทุกรุ่นเลยนะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแวะมาได้
ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้คือมือสองใช่ไหม
ใช่นี่ในกล่องมือหนึ่งครับ
แล้วเนี่ย ของใหม่
ประกันศูนย์หนึ่งปีครับ
ประกันศูนย์ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
iPad ราคานักศึกษาเลยครับ
สุดยอดอ่ะ
ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผ่อนได้สิบสองเดือน
ผ่อนได้สิบสองเดือนทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงจาน ผมขออนุญาตเข้าไปดูโต๊ะซ่อมจานได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับผม
ของเทพต้องไปดูข้างใน
ไปครับผม
ตอนนี้นะครับผมนะ อยู่ข้างในร้านอาจารย์แล้ว ซึ่งใครมานะครับ เครื่องเสียมานะ ผมจะบอกให้นะ ไม่ว่าจะเป็นละแวกใกล้เคียงนะอำเภอใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียง ประเทศใกล้เคียงนะครับ มาหาอาจารย์นะ ซ่อมที่ไหนมาก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามาหาอาจารย์จบแน่นอนครับผมนะ ก็นี่ครับโต๊ะทำงานอาจารย์เลยมาปุ๊บจะเห็นเลยนะครับ อาจารย์
ครับผม
ทั้งหมดตรงเนี้ยสามารถซ่อมที่อาจารย์พูดถึงมาได้ทั้งหมดเลยเหรอ โต๊ะเดียว
ได้ครับได้ครับ
สุดยอดมากๆ แล้วนี่อะไรอาจารย์
แบตเตอรี่ไงครับเนี่ย
เฮ้ย
แบตเตอรี่
ตอนนี้กำลังมาแรงมากอาจารย์แบตเตอรี่ตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ ใครก็พูดถึงนะครับ ก็แบรนด์สีเหลืองแล้วกันนะแบรนด์สีเหลือง ไม่กล้าพูดเยอะแต่อาจารย์รบกวนพามาดูตรงเครื่องมือตรงนั้นหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ว่าทำไมมีแบบว่ามันดูแล้วมันอลังการมากเลย
อ่า
ด้านนี้
ครับ
นี่มันทำอะไรอาจารย์
อันนี้เป็นตัวเลเซอร์ครับเลเซอร์จอกับฝาหลังเพื่อ
ทำไมต้องใช้ด้วยปกติไม่ต้องใช้ก็ได้
คือลดความเสี่ยงของจอลูกค้าครับ
อ๋อ
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับผม
เครื่องต่อไปอะครับ
ตัวนี้เป็นตัวทำแพรจอครับ
อ่า
ทำแพรจอหมายถึงว่าพวกโดนน้ำโดนอะไรมาครับ
สิบสี่ Pro Max ก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวตัวต่อไปอาจารย์
อ่าตัวนี้ตัวกดจอครับเป็นตัวลามิเนตเวลาลอกจอที่จอแตกๆอ่า
อ๋อ แล้วก็
ตัวนี้ตัวอัดขอบหรือว่าตัวอัดซีลกันน้ำก็ได้ครับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวถัง bubble ถังดูดจอ
โอ้โห เอาว่านะผมนะ เห็นอาจารย์อย่างนี้นะ คนเดียวนะครับทำได้ครอบคลุมทั้งหมดเลยครับ ครอบคลุมทั้งหมดเลย ยกเว้น
ปากกา
<laughs> Pencil อาจารย์ไม่ได้รับทำนะผมนะเพราะว่านะครับอาจารย์ แค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้ว Pencil ก็ทำก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ หรือคุ้มหรือไม่ค่อยคุ้ม
คนก็ทำก็มี
อ๋อคนทำก็มีแต่ว่าอาจารย์ไม่ทำ
ใช่ครับ ไม่เอาดีกว่าครับ
เออแค่นี้ก็ดูมือเดี๋ยมือแตกหมดแล้วอะ
<laughs>
เอาว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยถ้ามาซ่อมเนี่ย เอางานแบบว่าประมาณเลเวลศูนย์ถึงเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์สามารถรองรับได้เลยไหมขอย้ำอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับ
ได้เลยนะ
ครับผม
งานผ่อนก็
ได้เลยครับ
ได้เลยซื้อเครื่องขายเครื่องก็ได้เลย
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมใครสนใจนะเข้ามาหาอาจารย์เอี้ยงครับตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะผมสำหรับจังหวัดระยองแล้วก็สำหรับจันทบุรีนะครับตามที่อยู่นี้เลยนะผมนะช่องทางออนไลน์ก็จะฝากไว้ให้ด้วยนะเป็นไงครับผมถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็ของอาจารย์เอี้ยงครับขึ้นตรงนี้เลย TikTok อาจารย์เอี้ยงอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าอาจารย์เอี้ยงไปก่อนไป
ครับผม
สวัสดีครับ